สวัสดีครับแฟนๆทั้งหลาย วันนี้ผมมี สูตรเด็ดเลขวิ่ง ซึ่งสูตรนี้ ผมทำมา นานแล้วแต่ยังบ่ทันได้เอาออกมาใช้ ยังไม่เอาออกมาสู่สายตา ของแฟนๆทั้งหลาย ซึ่งสูตรนี้ผมทำ มาหลายปีแล้ว แต่ยังบ่ทันได้เอาออกมาเสนอ เพราะว่ายังบ่ทันการันตี ว่าความแม่นยำส่ำใด ประจำวันอาทิตย์ที่ 16 พฤษภาคม 2564 ซึ่งเป็นงวดแรกของอาจารย์ ที่คำนวณมา เอามาเป็นงวดแรก สูตรวิ่งวิ่งอย่างเดียว เอามาติดตามกันเลยครับ สูตรวิ่ง งวด ที่ หนึ่ง งวดแรกงวดที่หนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ แฟนๆทั้งหลาย เอามาแบ่งปันเอามาแชร์แบ่งปัน สู่สายตาของ FC ทั้งหลาย ที่ยืนหยัดอยู่น้ำ ช่องสองคนคนคนพารวยมาโดยตลอด สูตรนี้สิเป็นเลขวิ่ง อย่างเดียว โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อพี่น้องเด้อ วิ่งอย่างเดียว สูตรนี้เป็นเลขวิ่ง วิ่งอย่างเดียว ตัวแรก ได้ ตัวแรกคือเลข3 สูตรนี้เป็นเลขวิ่งเด้อพี่น้องเด้อ สูตรนี้เป็นเลขวิ่ง วิ่งบนอย่างเดียวเด้อพี่น้องเด้อวิ่งบนเด้อ บนวิ่งอย่างเดียว นี่คือตัวแรก ตัวที่สอง ตัวที่สองคือเลขหนึ่ง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม งวดนี้เป็นงวดแรกเด้อพี่น้องเด้อ เป็นงวดแรก ลองติดตามลองรับชมเบิ่ง ว่ามันจะเป็นอย่างไร เพิ่งเอามาลง ให้แฟนๆ ให้ FC ได้เบิ่งได้รับชมนำกัน เป็นงวดแรก ที่ให้3ตัวเด้อพี่น้องเด้อ เลขวิ่งจะให้3ตัว ตัวต่อไปคือ เลข6นี่คือสูตรวิ่ง สูตรเลขวิ่งบน สูตรเลขวิ่งบน วิ่งอย่างเดียว วิ่งอย่างเดียว อาจารย์วีระคนชอยอ ของแท้ของจริงต้องมีลายเซ็นผมเด้อพี่น้องเด้อ ประจำวันอาทิตย์16 คพ 64ขอจง โชคดี สูตรนี้เป็นสูตรเลขวิ่ง สูตรวิ่งงวดที่หนึ่งงวดนี้เป็นงวดที่หนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ บนวิ่งอย่างเดียว ตัวแรกนี่คือให้เลข3ตัว2คือเลข1ตัวที่3คือเลข6 3ตัวเด้อพี่น้องเด้อ วิ่งอย่างเดียว ของอาจารย์วีระคนชอยอ นี่คือลายเซ็นของผม ประจำวันอาทิตย์ที่ 16 พฤษภาคม 2564 ขอจงโชคดี งวดนี้เป็นงวดแรก ลงสู่สายตาของ FC ทั้งหลาย ของพี่น้อง ป้องไปทุกๆคนให้ได้เบิ่งได้ชมน้ำกัน สูตรนี้เป็นสูตรเลขวิ่ง สูตรไหนสูตรไหน ไม่จีรังทุกสูตรเด้อพี่น้องเด้อโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม งวดนี้เป็นงวดแรกลองเบิง ใครที่เข้ามาติดตาม เข้ามารับชม โปรดวิจารณญาณในการรับชมเด้อพี่น้องเด้อ สูตรวิ่ง นี่คือเป็นเลขสูตรวิ่ง วิ่งอย่างเดียว ก่อนจากกัน ก็ขอให้พี่น้อง FC ทุกๆคน ที่คอยติดตาม ช่องสองคนค้นคนพารวย มาด้วยดีตลอด ก็ขอขอบบุญขอบคุณ ทุกๆคน ที่เข้ามารับชมเด้อพี่น้องเด้อ ให้ฟรีฟรีให้ฟรีฟรี ก่อนจากกันก็ขอให้ FC ทั้งหลาย พี่น้องทุกๆคนที่เข้ามาเบิ่งเข้ามาติดตามเข้ามารับชม สูตรเลขวิ่งงวดแรกงวดที่หนึ่ง วิ่งบนอย่างเดียวเด้อพี่น้องเด้อให้เลข3เลข1เลข6อาจารย์วีระคนชอยอ ของแท้ของจริงต้องมีลายเซ็น วันอาทิตย์ที่16พฤษภาคม2564ขอจงโชคดีให้ฟรีๆก็ขอให้ FC ทุกๆคน จงประสบแต่ความโชคดีมีเงินมีทอง ร่ำร่ำรวยรวย ถูกเลขถูกลอตเตอรี่ สู่ผู้สู่คนเด้อพี่น้องเด้อ ก็ขอกล่าวคำว่า โชคดีมีชัยสวัสดีครับ